เครื่องมันมีน้ำมันเครื่องอยู่แล้ว
ลูกปืนได้มาใหม่นะครับ มันเป็นลูกปืนเทียบนะครับ มีจระบีอยู่นะครับ ช่างทำการเอาน้ำมันเบนซินล้างออกแล้วก็พ่นลมใส่ ไม่ให้มีนะครับ เพราะว่าเราต้องประกอบเข้าไปในเครื่อง ไอ้ตรงปิดก็ไม่ต้องใส่หรอกมั้ง คือใส่คือ
ไม่ใส่ใส่ไม่ได้แล้ว
เรียบร้อย
ถอดออกเลย
เนาะ
มันไม่มีอะไรเลี้ยง
เนาะเดี๋ยวน้ำมันเครื่องเข้ายากเนาะ
ครับ
ครับ เปื่อยเลยนะครับ
แกะออกเลย
ได้มาแกะไอ้ตัวไอ้ปิดลูกปืนไว้นะแกะออก ให้มันเห็นลูกปืนหมุน
แก๊งที่เรามันป่ามา
ประกอบเข้าครับ
ไม่เกี่ยวพี่
ไม่มีอะไรใช่ไหม
จระบีก็ไม่ทาใส่เข้าไปตรงๆนะครับตอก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 คน
ท้าเดี๋ยวได้เหรอ
ตอกตอกวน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 
ท้าเลยครับ
ทายใช่ไหมครับว่าอยู่ ตอกยากอยู่นะครับมันแน่น สวยงามครับ
งามจะไหนหรอกของไม่เนาะ
ปืนใหม่ ใส่เข้าไปแล้ว บอกเลยว่า แจ่มครับ
แก้ว
จวด
จวดครับ มันจะออกฝืดๆหน่อยนะครับเพราะมันใหม่อยู่เดี๋ยว วิ่งได้สัก100,000 โลกันค่อยลื่น
ถึงเวลาอาจารย์ได้แสนโล
<laughs> เวอร์วังครับ
คนเมย์ก่อนดิ
เวอร์วัง สะอาดนะครับต้องเน้นลูกปืนบาลานเซอร์
โอ้เย็น
พ่นลมจวด
มึง
ดูช้าๆนะครับแกะ
มันไปไก่อ้วนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มาน้องหน่อยเอาไม่ใช่ไปเลย
แกะสองขาแกะสองข้าง
สองครั้งเลย
เบนซินล้าง แล้วก็พ่นด้วยลม แรงดันสูงจวด จระบีก็กระเด็นกระดอนออก
อ้าวไปซื้อเบียร์โอ้อะไรแก่จีนวะ
ระวังเดียวครับระวัง
อะไรจะไปแล้ว
เข้า
ไปไหนอีกอะ
รู
หาของสิวะ
จมูกรูหูอะไรว่ากันไป
ทางนี้ทางนี้
ทำไร
มันนะ
ไปเข้าเลย
อย่าลืมนะครับ ใช้จระบีทาเบ้าของมันด้วยบางๆพอนะครับถ้าไม่ทาบอกเลยว่า
โคตรยากเลย
โอดฝืดครับ
แม่งที่ดีแหละ โคตรฝืดที่ดีแหละ
ทดสอบก็บางห้างอยู่วะ
ข้อคดเด้อ
ใช่พี่
ใครตอบข้อคด
นั่งทำกันปลอกแรกอยู่แถวนี้
ไหวเกิน
<laughs> เย้ยเย้ยเย้ย
ถูกด่า อะไรวะ
ไหวเกิน
งานช้า
เยอะมากเลย
โอ้ยอย่าด่าไอ้เด้อผิดพลาด
คู่เหรอเฮ็ดเหรอเฮ็ดคนไทยคลิปเหรอเฮ็ด
เป่า
ว่ามันกูไม่รับโทรศัพท์
โอ้แต่มันหางเว้ย
เอาสิโทรศัพท์รับไม่ได้ใช่ปะ
ก้ามกาวก็ดีนะเว้ยกาวในลูกปืนกาวขาวอย่างดีนะครับ
จระบี
เขาเจ้าพูดผิดจาระบีขาวเขาก็บอกผิด มันเป็นจาระบีเกรดค่อนข้างโอเคนะครับ
ไปทอดออกไป
ฮะ
ถ้าใส่ล้อนี่โอเคเลย จะลื่น
ว่า
เป่าออก
ได้ไหมน่ะ ฮะ
เอาเป๊ะๆเด้อ
สวย
เป๊ะๆเลยเด้อเป๊ะๆเลยเด้อฮะ
ห้ามพลาดแม้แต่มิลเดียวครับ สำหรับข้อ
แต่เขาบอกเขาไม่ได้แต้มให้
โทรย้ำย้ำแล้วย้ำอีก
บ่เป็นหยังหรอกวะ
มันเป็นเหล็กเหนียว
เออบ่เตรียมก็บ่อยู่ดอกบ่เป็นหยังหรอก เออ
อ่า
เอาทาจระบี
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ฮะ
ตอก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  เข้าแล้วงามลูกปืน ลูกที่สองเข้าไปแล้ว ลองหมุนดูลื่นไม่แตก เรื่องลูกปืนนี่ครับ ผ่าเครื่องนี่ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับมันไม่ได้แพงมากลูกซื้อมาก็50
กามันเหมือนให้เงิน
กว่าบาทนะครับ2ลูกก็100แค่นั้นเอง110 บาท ถูกๆนะครับของแท้ด้วย